สวัสดีครับวันนี้พามาดูค้างฟักหอมในสวนนะครับ อันนี้คือฟักหอมนะครับ ฟักหอมก็คือฟัก ที่เป็นลูกกลมๆนะครับ ปลูกไว้ทั้งหมด ห้าหลุมครับ ขุดเป็นหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปนะครับ หลุมละสองเมล็ดสามเมล็ดนะครับ หยอดลงไป แล้วก็ ถอนหญ้าให้เขาด้วยนะครับมีหญ้าก็ถอนหญ้า เราใช้ เส้นเอ็นนะครับเส้นเอ็นเล็กๆครับนี่ครับ ในการทำค้าง นะครับ ส่วนเสานะครับใช้ไม้ไผ่ นะครับ ขุดหลุมฝังนะครับขุดไม่ลึกนะครับวิธีการ แน่นพอสมควรนะครับเนี่ยโยกรับน้ำหนักได้ เยอะพอสมควรนะครับเห็นอย่างนี้นะครับโยกๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าแน่นนะครับ สามารถรับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับแล้วไม่ไม่มีทางล้มได้ครับวิธีการนะครับก็คือขุดหลุมนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องกว้างมากนะครับ ขุดหลุมลงไปสักประมาณ หนึ่งคืบนะครับถ้าไม่แน่ใจก็สัก คืบครึ่งนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ สักคืบครึ่งไม่ต้อง ลึกมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกว้างนะครับเอาแค่ลง ลงเสาได้พอดีเอาแค่ไม้ไผ่ลงได้พอดีนะครับ ลงได้ พอดีแล้วก็สามารถที่จะโรยดินลงไป ในหลุมได้นะครับ เวลาโรยดินลงไปนะครับให้ย่อยดินให้มีขนาดเล็กนะครับ ย่อยลงไปย่อยลงไปนะครับแล้วก็กลบลงไปแล้วใช้ไม้กระแทกลงนะครับที่ ที่บริเวณปากหลุมนะครับ แล้วเขาก็จะแน่นนะครับ อันนี้ก็ ใช้เสาทั้งหมดสี่ต้น นะครับเสาไม้ไผ่สี่ต้น นะครับ แล้วก็ ขวางนะครับด้วย ไม้ไผ่อีกเหมือนกันนะครับเศษไม้ไผ่ ผสมกับเศษไม้ยูคา เล็กน้อยนะครับ ด้านล่างขวางแบบนี้ครับ ขวางแบบนี้นะครับ แต่ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่านะครับพอเวลา นะครับ พอเวลา ที่ลูกฟักนะครับเขาติดลูกลูกแล้วนะครับ เขา เนื่องจากว่ามือเขาไปเกี่ยวที่เส้นเอ็นนะครับมือเขาเขาก็จะขาด นะครับแต่ว่าเราจะต้องหาวิธีการ ทำให้เขาไม่ขาดหลุดร่วงลงมานะครับ จะต้องหาวิธีการรับน้ำหนักเขาให้ได้นะครับโดยที่มือเขาไม่ขาดแล้วก็ลูกลูกฟักไม่หลุดร่วงลงมานะครับเดี๋ยวจะได้หาวิธีกันต่อไปนะครับตอนนี้เรา ทำค้างได้แล้วนะครับง่ายๆแบบง่ายๆนะครับด้านบนก็มัด นะครับ นะครับให้เส้นเอ็น ยึดแต่นี้ด้านนี้ตรงนี้ยังยังมัดไม่เสร็จนะครับ มัดไม่เสร็จ ยังเหลือไม้อีกท่อนหนึ่งนะครับเศษไม้ จะหาเศษไม้อีกท่อนหนึ่งนะครับเท่าที่หาได้นะครับไปมัดนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยว ฟักเขาก็จะเลื้อยนะครับขึ้นไปตามเส้นเอ็น นะครับที่เราทำไว้ให้ นะครับเดิมทีเขาก็ไม่เลื้อยหรอกครับเราเลื้อยออกมานะครับออกจากมาออกมาจากเส้นเอ็น แล้วทีนี้เราก็ จับ นะครับจับยอดเข้าไปนะครับให้ไป พิงหรือพาดไว้กับเส้นเอ็นนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นไปเองครับ ไม่ยากครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตนะครับตอนที่เขาติดลูกนะครับ ที่ตอนที่เขาออกดอกแล้วก็ติดลูกแล้วเราจะหาวิธีรับน้ำหนักเขาให้ได้นะครับ โดยที่ลูกเขาไม่หลุดร่วงลงมาด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ